สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามสองศูนย์นะครับ วันนี้นะครับมาแบ่งปันรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ วันนี้นะครับแบ่งบูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับพี่ๆครับ นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับนี่ครับ สวยๆเลยครับพี่ๆนะ เป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะครับพี่ๆครับ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับพี่ๆดูครับเนื้อนี่เป็นเกล็ดกระดี่เลยนะครับ เห็นไหมครับนี่สวยๆเลยครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับนี่สวยๆเนื้อสวยๆเลยครับพี่ๆนะเนื้อสวยๆเลยครับ นะครับ เมื่อวานไม่ได้ลงนะครับ ไปหาพระมานะครับนะเมื่อวานนะครับ นะครับ ได้มาหลากหลายรายการนะ ได้รูปหล่อหลวงพ่อเงินมาแบ่งปันพี่ๆด้วยนะครับ นี่ครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อเป็นสาเป็นเกล็ดกระดี่นะครับ เป็นตามุ้งขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับพี่ๆนะครับ องค์แรกนะครับนะ องค์แรกนะ องค์นี้เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับนะองค์นี้นะครับถัดมาเบอร์สองนะครับ เบอร์สองนะครับนี่ นี่ครับเบอร์สองนะครับ พิมพ์นิยมนะครับพี่ๆ วัดบางคลานนะครับ นี่ครับ เบอร์สองนะครับ ตรงนี้นะครับ เนื้อเป็นสาเลยพี่ๆนะครับ เบอร์สองนะครับ สวยๆเลยครับ ดูครับ นี่ครับ เบอร์สองนะครับ นะครับพิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับพี่ๆครับ สวยมากครับนะ นะครับ เบอร์สองนะครับ ใครที่ปิดวันนี้นะครับ ผมจะแถมใบบูชาคาถาหลวงพ่อเงินให้นะครับนะ เป็นใบบูชาคาถาหลวงพ่อเงินผมก็ใช้อยู่นะครับนะ ผมก็ใช้อยู่ ใบคาถานะครับ ผมใช้อยู่นี่ครับนี่ ผมติดไว้แบบนี้เลยครับนี่ติดไว้แบบนี้เลยนะครับนะนี่เป็นใบคาถา หลวงพ่อเงินนะครับ ผมใช้อยู่นะครับนะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายเอกสารแล้วก็แนบไปกับพระเลยนะครับนะ แนบไปกับพระให้พี่ๆเลยนะครับ เอานี้เบอร์สามนะครับ เบอร์สามนี่ครับ สวยๆเลยครับ เบอร์สามครับตรงนี้เก่าๆเลยครับ นะครับ เก่าถึงยุคนะครับนะทันหลวงพ่อเงินเลยนะครับนะที่ ได้มาเนี่ยนะเป็นพระเก่าทันหลวงพ่อเงินนะครับ เนี่ยครับ พุทธคุณนี่เด่นสุดยอดเลยนะครับด้านด้านเรื่อง เมตตามหานิยมนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ขนาดป้ายหาเสียงที่มีรูปหลวงพ่อเงินติดอยู่นี่ ยังยิงไม่ออกนะครับนะบอกเลยครับ แคล้วคลาดนะครับนะองค์นี้เบอร์สี่นะครับเบอร์สี่องค์นี้นะครับ สวยทุกองค์ครับพี่นะผมคัดมาแล้วนะครับนะคัดมาแล้วครับ ให้พี่ๆเลยนะครับคัดแล้วนะครับเบอร์สี่นะครับองค์นี้ นะครับสวยๆเลยครับพี่ๆครับ นะครับสวยๆเลยครับองค์นี้เบอร์สี่นะครับ นะครับเบอร์สี่ครับองค์นี้ครับ เก่ามากเลยนะครับเก่ามากเลยนะครับ เบอร์สี่นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับพิมพ์นิยมรุ่นแรกนะครับ ถัดมาเบอร์ห้านะครับเบอร์ห้านะครับนี่ครับ นี่ครับเบอร์ห้านะครับองค์นี้นะครับ รูปหล่อเบอร์ห้านะครับองค์นี้พิมพ์นิยมวัดบางคลานนะครับ สวยมากเลยนะครับ ดูนะครับสวยมากเลยนะครับ นะครับเก่าสวยเลยนะครับเก่าสวยเลยนะครับ เนี่ยครับเก่าสวยเลยนะครับ เบอร์ห้านะครับองค์นี้เบอร์ห้านะครับ ถัดมาเบอร์หกนะครับเบอร์หกนะครับ เนี่ยครับ เก่าสวยเลยครับพี่ๆครับเก่าสวยเลยครับ นะครับองค์นี้เบอร์หกนะครับเป็นพิมพ์นิยมเลยนะครับนิยมเลยนะครับรุ่นแรกเลยนะครับ ทันท่านเลยนะครับทันท่านเลยนะครับ นะครับเป็นรูปหล่อทันหลวงพ่อเลยนะครับ นี่ครับดูครับผิวพรรณวันนะนะครับบ่งบอกถึงเนื้อพระอายุพระเลยนะครับ เนี่ยครับเบอร์หกนะครับองค์นี้ครับเก่ามากเลยนะครับ เบอร์หกนะครับ ถัดมาเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดนะครับ นะครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ๆครับ เก่าเลยครับองค์นี้เบอร์เจ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์เจ็ดนะครับเก่าเลยครับ
ฝากซื้อด้วย
นี่ครับดูครับเก่าเลยครับ
ที่ ดี ไอ วาย มีไหมพี่
เบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดนะครับ
อยากได้สีเขียวไง
สวยเก่าเลยนะครับนะสวยเก่าเลยนะครับ นะครับผมแถมให้อ่าเป็นใบบูชาหลวงพ่อเงินนะครับนะเอาไปท่องนะครับท่องทุกวันจะดีเลยนะครับ ถัดมาเบอร์แปดนะครับองค์นี้เบอร์แปดนะครับ นะครับเบอร์แปดนะครับ องค์นี้เบอร์แปดนะครับเก่ามากเลยนะครับเบอร์แปดนะครับ
ไปร้านที่ดีมาไงได้
นี่ครับ เบอร์แปดนะครับเก่าเลยนะครับเนื้อวันนะออกเขียวอมเหลืองนะครับเข้ม นะครับสวยนะครับคราบขี้เบ้าคราบเขม่าเดิมๆเลยนะครับดูครับคราบขี้เบ้านี่ครับ พระเดิมๆเลยนะครับนะ นะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับนะสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ๆครับดูครับ ดูครับ ถัดมาเบอร์เก้านะครับ นี่ครับเบอร์เก้านะครับเก่าๆเลยครับพี่ๆครับ นะเบอร์เก้าครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆครับพระเนี่ย เดิมๆผิวหิ้งเลยนะครับนะผิวหิ้งผิวฝุ่นหิ้งๆเลยนะครับ เห็นไหมคราบฝุ่นคราบ คราบเบาเนี่ยอยู่เดิมๆนะครับนะพระเดิมๆเลยนะครับ สวยมากเลยครับนะสวยมากเก่ามากเลยนะครับ เบอร์เก้านะครับตรงนี้เบอร์เก้านะครับ นะครับแบ่งปันองค์ละห้าร้อยบาทนะครับเก่ามากเลยนะครับเก่ามากเลยนะครับ เบอร์เก้านะครับถัดมาเบอร์สิบนะครับ นี่ครับเบอร์สิบนะครับองค์นี้ครับโหดูครับพี่ๆครับเก่ามากเลยครับ เบอร์สิบครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เก่ามากเลยครับดูครับ ดูครับเก่าๆเลยครับพี่ๆครับดูครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ๆองค์นี้เบอร์สิบนะครับเบอร์สิบนะครับ นี่ครับเบอร์สิบนะครับ เก่ามากเลยครับ เบอร์สิบนะครับจับนี่มือผมนี่แบบว่า สั่นเลยนะครับนะ ถัดมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับ นี่ครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับดูครับผิวนี่ คือบอกว่าได้เดิมๆเลยนะพี่นะหิ่งๆเลยนะพระนี่ พระผิวหิ่งเลยครับเนี่ยได้มานะครับเมื่อวานนี้นะครับ ดูนะครับเก่าๆเลยนะครับ นะครับนี่คัดมาแล้วครับเก่าสวยทุกองค์ครับพี่ๆครับ นะเก่าสวยทุกองค์เลยพี่ๆครับ ดูครับนี่เก่าๆเลยครับ นะครับเบอร์สิบเอ็ดนะครับถัดมาเบอร์สิบสองนะครับ นี่ครับเบอร์สิบสองนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับ เบอร์สิบสององค์นี้นะครับเห็นไหมครับเก่าเลยนะครับนะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับอย่างเก่าเลยครับ
ภาษาไทย
นี่ครับเก่าๆเลยครับ ดูครับเก่าๆเลยนะครับเบอร์สิบสองนะครับเบอร์สิบสองนะครับ นะครับ ถัดมาเบอร์สิบสามนะครับเบอร์สิบสามนะครับดูนะครับนี่นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ เก่ามากเลยนะครับเก่ามากเลยนะครับดูครับ โอ้โหองค์นี้สวยเลยนะครับเก่าเลยนะครับเบอร์สิบสามนะครับ เบอร์สิบสามนะครับองค์นี้เก่ามากเลยครับ เก่าๆเลยครับเบอร์สิบสามนะครับ นี่ครับเบอร์สิบสามนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับถัดมาเบอร์สิบสี่นะครับเบอร์สิบสี่นะครับ นี่ครับเบอร์สิบสี่นะครับดูครับ นะครับเก่าๆเลยครับเบอร์สิบสี่นะครับ ดูครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ เบอร์สิบสี่นะครับองค์นี้นะครับ โอ้ยเก่าๆเลยพี่ๆเบอร์สิบสี่นะครับองค์นี้เบอร์สิบสี่นะครับ เบอร์สิบสี่นะครับ ถัดมาเบอร์สิบห้านะครับนี่ครับเบอร์สิบห้านะครับ เก่าๆเลยครับเบอร์สิบห้านะครับ นี่นะครับเบอร์สิบห้านะครับ ดูนะครับเบอร์สิบห้านะครับ เก่าๆเลยนะครับองค์นี้ครับเบอร์สิบห้านะครับ นี่ครับ โอ้เก่าเลยนะครับองค์นี้นะครับ ถัดมาเบอร์สิบหกนะครับ นี่ครับเบอร์สิบหกนะครับองค์นี้ครับ เห็นไหมครับเก่าๆเลยนะครับนะคัดมาแล้วเลยพี่ๆนะคัดมาให้แบบโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเลยนะครับนะ นะครับคัดมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้บูชากันแบบสบายใจขึ้นคอแบบสบายใจหายห่วงเลยนะครับ นี่คัดมาให้แล้วครับสวยๆเก่าๆนะครับแล้วเป็นพระที่ทันหลวงพ่อเงินด้วยนะครับ ผมบอกได้เลยครับถ้าไปเช่ากับโน่นะครับพวกเซียนใหญ่บนห้างนะครับ องค์หนึ่งนี่นะถ้าไปเช่านะพี่นะเป็นล้านนะครับพี่นะถ้าไปเช่านะครับ นะครับแบบนี้นะครับทันหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับทันหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะพี่ฟังผมอธิบายนะทันหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ แต่ เราไม่ต้องไปเสียตังค์เป็นล้านเป็นสิบล้านนะครับพี่ๆครับ ของบางอย่างนะครับ อยู่ที่ใจนะครับอยู่ที่ใจแล้วก็แบบเนี้ยพระเนี่ยเก่าทันหลวงพ่อเงินเหมือนกันนะพี่นะ นะครับเราไม่ต้องไปเช่าองค์เป็นสิบล้านนะครับ ถามว่าเราขายได้ไหมมันอยู่ที่เรานะครับขายได้นะครับ อ่านะครับขายได้เหมือนกันนะครับนะ แต่มันหาคนซื้อยากนะพี่ๆมันหาคนซื้อยากนะครับ เอาแบบนี้เลยครับนะคือเราแบ่งกันนะครับแบ่งกันนะผมเปิดแบบว่าให้แบ่งเบอร์พี่ๆเลยนะครับ นะถือว่าเราเป็นพี่เป็นน้องเป็น ยังไงอะ รู้จักกันมานานนะครับนะคือได้มาจากชาวบ้านเนี่ยก็มาแบ่งกันเลยนะครับนะ นะครับแบ่งปันอย่างเดียวนะครับนะนี่ตรงนี้เบอร์สิบเจ็ดนะครับนะครับใช้ได้เหมือนกันบูชามีพุทธคุณเหมือนกันนะครับนะเหมือนกันนะครับเขาถึงบอกว่าพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับนะ นะครับ ไม่เกี่ยวกับว่าพระมูลค่าจะสูงและพุทธคุณจะมากไม่เกี่ยวนะครับอยู่ที่ใจอยู่ที่การทำความดีนะครับ นะครับพระคุ้มครองคนดีนะครับพี่ๆครับ อยู่ในศีลในธรรมนะครับพี่นะครับไม่คดโกงไม่เบียดเบียนใครนะครับนะพระช่วยอยู่แล้วครับพี่ๆครับพระช่วยอยู่แล้วนะครับนะ แล้วก็วันนี้ผมจะแถมใบคาถาบูชาหลวงพ่อเงินให้ด้วยนะครับให้ไปท่องกันก่อนนอนนะครับตื่นมาตอนเช้าเปิดร้านค้าขายนะครับนะเรียกเงินเรียกทองนะครับเรียกลูกค้าไหลเข้ามานะครับนะ อ่าองค์นี้เบอร์ที่สิบแปดนะครับเบอร์ที่สิบแปดนะครับ บอกได้เลยครับพระเก่าทันหลวงพ่อเงินนะครับพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านนะครับนะเอาไว้ใช้บูชาติดตัวคุ้มครองป้องกันภัยกันได้นะครับพี่ๆครับอ่าองค์นี้เบอร์ที่สิบแปดนะครับ ถัดมาเบอร์ที่สิบเก้านะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ เนื้อเขียวอมเหลืองนะครับนะเนื้อเขียวอมเหลืองเลยนะครับ สวยๆเก่าๆนะครับนะเอาไว้ บูชาเป็นสิริมงคลได้เลยนะครับ เบอร์ที่สิบเก้านะครับองค์นี้นะครับเบอร์ที่สิบเก้า สวยๆเก่าๆนะครับเนื้องามๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเบอร์ที่สิบเก้านะครับองค์นี้นะครับอ่ะถัดมาครับองค์สุดท้ายครับองค์ที่ยี่สิบนะครับนะองค์นี้ครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับนะ นี่นะครับสวยๆเก่าๆเลยนะครับ นะเอาไว้บูชาเป็นสิริมงคลเพิ่ม บารมีนะครับเพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มบารมีนะครับ เรียกความเมตตามหานิยมเข้าตัวให้เพิ่มขึ้นนะครับนะเป็น ที่รักของหลายๆคนนะครับนะ เนี่ยครับสุดยอดนะครับหลวงพ่อเงินเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวผมจะแถมใบคาถาบูชา หลวงพ่อเงินนะครับเป็นคาถาเรียกโชคเรียกลาภนะครับเข้ากระเป๋านะครับนะ นะครับอ่านะครับตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็ท่องว่าสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมาณชาลีติ สิทธิธรรมังกิจจังมะมะข้าวของไหลมาณชาลีติ สิทธิสังฆังกิจจังมะมะ เงินทองไหลมาณชาลีติ ศิวลีจะมหาลาภังพระวันตุเมนะครับ เป็นคาถาที่ เปี่ยมไปด้วยความเมตตานะครับเป็นคาถาที่ เปี่ยมไปด้วยบุญบารมีขององค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะครับ ท่าน มอบให้กับลูกหลาน ศาสนิกชนนะครับที่บูชา และมีความศรัทธาในตัวท่านนะครับนะ ท่านจะช่วยนะครับท่านช่วยทุกคนนะครับหลวงพ่อเงินนี้ท่าน บอกเลยเลยครับว่าขนาดป้ายหาเสียงนะครับพี่นะ นะป้ายหาเสียงป้ายไวนิลนะครับที่เขาปักหาเสียงเนี่ยมีรูปหลวงพ่อเงินด้วยเนี่ย นะครับ ยิงปืนยังยิงยิงไม่ออกเลยนะครับพี่นะยิงปืนยังยิงไม่ออกเลยนะครับแล้วก็ป้ายหาเสียง อ่าพวกป้าย ฝังลูกนิมิตพวกป้ายแบบนี้นะครับที่เขาชอบปักตามข้างทางนะครับขนาดไฟที่เขาจุดข้าวเนี่ยฟางข้าวเนี่ยลามมาไหม้ขอบถนนเนี่ยนะครับ ยังไม่ไหม้ป้ายไวนิลเลยนะครับความที่ท่านศักดิ์สิทธิ์นะครับนะชาวพิจิตรรู้ดีนะครับพี่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับองค์ละห้าร้อยบาทนะครับส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูน สองหกแปดสองเก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าหกเจ็ดสองสี่ศูนย์สองศูนย์สาม นะครับ นะครับ พี่ดูนะครับว่าผมศรัทธาในตัวหลวงพ่อขนาดไหนนะครับ ขนาดป้ายร้านนะครับ ผมยังใช้รูปหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะครับ พี่ๆครับเนี่ยป้ายร้านเนี่ยนะครับ ผมยังใช้รูปหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเลยนะครับ พี่ๆครับนะผมมีทุกวันนี้ได้นี่ครับ ก็เพราะว่าบุญบารมีของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานด้วยนะครับ พี่ๆครับนะฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ถ้าหากอยากได้จริงๆนะ โทรมาหาผมได้เลยนะ มาเลือกได้เลยนะครับ ว่ามีมีอยู่ ยี่สิบ องค์นะครับนะ เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ยี่สิบนะครับ ดูคลิปแล้วก็โทรมาได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ